เอ่อเขาก็ยังป้อนงานให้เราตลอดอะไรเงี้ยเราก็ยินดีครับเราก็ยินดีแล้วก็ขอบคุณที่แบบยังยังป้อนงานดีๆให้เราตลอดอะไรเงี้ยเราต้องเราก็ทำเต็มที่ครับ
เหมือนวันนี้เราเป็นพระเอกยืนหนึ่งในช่องเลยนะ
อุ้ย
<laughs>
เป็นเสาหลัก
ยืนยืนอยู่คนเดียว <laughs> ไม่มีใครยืนเป็นเพื่อนอย่างเงี้ยฮะ
เออเพื่อนๆก็แบบเออเริ่มหายหายกันไปอะไรอย่างเงี้ยเออเป็นโลโก้ช่องไปแล้วอะไร
เป็นเสาหลักของช่องไง
ไม่ก็ก็มีคนยืนอยู่ด้วยกันเยอะๆใช่ก็ไม่มีแค่ผมคนเดียวหรอกครับผมก็มีเพื่อนๆยืนอยู่ด้วยกันตอนนี้ผมน่าจะเหลืออีกปีหนึ่งนะฮะว่าคราวที่แล้วเซ็นเอาไว้
เงี้ย
สองสาม ปีตอนนี้น่าจะเหลืออีกปีหนึ่งครับปีกว่าๆครับ
แล้วคิดไว้หรือยังฮะ ปีปีหนึ่งที่เหลือแล้วกับสิ่งที่จะต่อไปต่อไปข้างหน้า
ตอนนี้เราก็ยัง happy กับช่อง เจ็ด เอช ดี อยู่ครับผม <laughs> ผมว่ามันหลายมุมมองครับหลายมุมมองบางคนก็มองว่ามันสามารถทำอะไรได้หลายอย่างทำได้หลายแบบอะไรเงี้ยแต่บางคนก็มองว่ามันก็เป็นอะไรที่ที่มันต้องมีการแข่งขันเยอะนะครับเพราะว่าข้างนอกเขาก็แบบทุกคนก็มีนักแสดงใหม่ๆขึ้นมาเยอะผมว่ามันอยู่ที่ตัวเราเองด้วยฮะว่าเราจะเราจะปรับตัวเองให้เข้ากับ เทคโนโลยีหรือว่าให้เข้ากับทันสมัยได้ขนาดไหนอะไรเงี้ยมันอยู่ที่ตัวเราด้วยครับ
มีเขาชวนเราเล่น บี แอล มั้งไหม
เอ่อในช่องยังครับ ผู้จัดในช่องยังยังไม่ได้ชวนเราเหมือนกันนะฮะคงอาจจะเป็นเอ่อด้วย character ด้วยหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยฮะแต่ว่าถ้ามีโอกาสผมก็โอเคครับผมก็ผมก็แบบไม่ไม่ได้ปิดกั้นอะไรตรงนี้ฮะคงต้องหาคู่ที่เหมาะกับผมยากนิดนึง <laughs> เพราะผมก็สูงด้วยอะไรเงี้ยใครครับหลุยเฮช
เออ
ผม
yes เนี่ย
ผมผมกับหลุย <laughs>
เออ